ดีป้ายังคะ อืม ยกมือไหว้นานๆหน่อยสิแหม อืม อะไรคะอืม
ทางต่อเลย เร็วๆถ้าดูไปก็ทำไปต่อต่อเนื่อง
อืม อะไรอะไรพูดมาพูดมา พูดสิคะ พูดสิคะคนสวยอ๋ออยากจะหาป้าทานข้าวกับเป๋าฮื้อคนสวย
หนูไม่เอาเป่าฮื้อ
อ้าวหนูไม่เอาเป๋าฮื้อแล้วทานกับอะไรอะคะมันข้าวเป๋าฮื้อเราก็ต้องทานกับเป๋าฮื้อสิเปา
ไม่มีเห็ดหอม
อ๋อทานกับเห็ดหอมเดี๋ยวป้าทานเป๋าฮื้อให้เอาไหม อ้าวแล้วเป๋าฮื้อจะเก็บไว้ให้ใครอะ ไม่มีคนกินก็ต้องให้ป้าแหละ แล้วคนนี้ล่ะคะคนนี้ล่ะคะ คนนี้คะ คนนี้ล่ะคะสวยคนนี้ล่ะคะ คนนี้ยิ้มหวานหน่อยค่ะ ยิ้มหวาน ยิ้มหวานสิลูก ยิ้มหวานหน่อยสิคะไหนยิ้มหวานสิยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานอู้ยิ้มหวานใครสวยใครสวย
สวยจริงๆ
อะไรวะ ขอ ขอมันหลอกเราจะเรื่อยเลยขอ
ขอขอ
ขอ
ขอแล้วป้อนป้าเหรอ ป้อนป้าเหรอ
มันมีทาง เออมือมือเลยค่ะ โหมาเร็วเลยค่ะ ฮะ อ๋ออ๋อเป้ถอยไปค่ะ ทำไงก่อนนะ นี่สวัสดี พี่ให้ขาไก่โอ้
ขอบคุณ
อ๋อพี่ก็ทำไมพี่เอาหลายอันนะคะ อืมพี่สองแต่น้องครึ่งหนึ่งนะ น้องดูดีๆนะกินดีๆเป้ สวยก็สวยจริงๆอะไรวะ ยิ้มหวานหน่อยค่ะ เอออะไรอ่ะไหนชี้สิเอาอะไรอ๋ออันโน้นเหรอคะแล้วลูกก็ไปหยิบมาสิคะ นี่มันหงายหลังอยู่เนี่ย